โดยพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.กล่าวว่าก่อนที่จะดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์การระบายข้าวคสช.ก็มีการเชิญภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้ส่งออกข้าวสมาคมโรงสีข้าวมาหารือเพื่อทำความเข้าใจซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกฝ่ายโดยเห็นตรงกันที่จะเริ่มเปิดประมูลข้าวเพื่อส่งออกจำนวนประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ตันในสัปดาห์หน้าหรือตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคมเป็นต้นไปซึ่งก็จะมีคณะกรรมการดูแลตรวจสอบในทุกขั้นตอนเพื่อให้การประมูลนั้นโปร่งใสและเป็นธรรมส่วนกรณีการขายข้าวกับประเทศจีนผ่านบริษัทคอฟโก้ตามข้อตกลงในสัญญาประมาณ หนึ่ง ล้านตันและส่งออกไปแล้ว หนึ่งแสน ตันช่วงก่อนที่คสช.จะเข้ามาบริหารประเทศทางด้านของหัวหน้าคสช.เองก็ตระหนักนะคะถึงความสำคัญ แล้วก็มอบหมายให้ทางปลัดกระทรวงต่างประเทศไปชี้แจงทำความเข้าใจแล้วรวมทั้งนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ที่ปรึกษาคณะคสช.ก็ไปพบกับผู้นำระดับสูงของจีนเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยจีนที่มีต่อกันมาอย่างยาวนานด้วยค่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง การตรวจสต็อกข้าวนะครับรวมทั้งเรามีความคืบหน้า ในเรื่องการ ไปเจรจา ที่จีนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีความคืบหน้าไปในทางที่ดีทั้งสิ้นนะครับ ผมเรียนโดยสรุปว่าการตรวจสอบ ข้าวที่อยู่ในคลังเราตอนนี้นะครับก็ได้ประมาณสักเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับเรามี หนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดสิบเอ็ด คลังทั้งหมดนะครับวันนี้ก็ตรวจสอบไปได้ได้มากกว่า
ส่วนการเดินทางไปประเทศจีนของนางดวงพรรอดพยาอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเพื่อเจรจาสัญญาข้าวที่มีกับบริษัทคอฟโก้ผลเป็นที่น่าพอใจค่ะโดยจีนพร้อมที่จะทบทวนสัญญาเพื่อให้ไทยส่งออกข้าวได้ตามข้อตกลงใหม่นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อการส่งออกข้าวไทยซึ่งคาดว่าจะมีการเริ่มได้นะคะตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ประมาณเดือนละ หนึ่งแสน ตันอย่างไรก็ตามคสช.ยืนยันการระบายข้าวจะดำเนินการอย่างรอบคอบไม่เร่งรีบโดยเน้นการยกระดับราคาข้าวให้เหมาะสมตามกลไกตลาดสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การระบายข้าวที่วางไว้ค่ะ